เอาคอนคู่เมื่อคืนนี้มาให้ดูทุกคน สนุกมากดูลุคการแต่งตัวก่อนค่ะ เกาหลีเกาใจ หล่อเท่อะ ธนดลหล่อมากทุกคน หล่อทั้งหล่อไปโอดิโอเท่อะ คือ ปายก็ออร่าพุ่งนะ คือ โอ้ย พูดก็เดี๋ยวจะโดนขัง สวยอะสวยมาก แล้วเขาถ่ายรูปเมื่อคืนนี้ธนดล เป็นอะไรก่อนอยากให้เขานั่งตักจ้านั่งตักได้ไง เก้าอี้เยอะแยะโอ้ เก้าอี้มีตัวเดียวอะเนาะจริงๆอะทำไมต้องให้เขานั่งตัก เออ งงจ้า ไปโอดิโอไม่นั่ง ไม่ยอมนั่ง แต่ธนดลอยากให้เขานั่งตัก ชี้มาที่ตัก เกินไปพ่อเอ้ยเพื่อนกันนั่งได้นะ ปกตินั่งได้แหละ แต่เราก็ไม่เคยนั่งตักเพื่อน เขาก็ไม่นั่งหรอก แต่งงอีตรงเพื่อนเนี่ย อยากให้เขานั่งตัก เกินไป
จากตากล้อง น้องนิดพิชิตลานสวัสดีนะครับ คุณมนฤดีนะครับ คุณคำนึง แม่ปูหนองคายนะครับ คุณศรีนวลนะครับ คุณกนกกรบอกว่ารอ ฉลองวันวาเลนไทน์ไปกับคู่บัดดี้นะครับ คุณจรุงพานจากภูเก็ตนะครับ คุณสาธินีนะฮะแม่ครูบัวขี้มาแล้วนะครับ คุณเย็นจิตนะครับ คุณพรพนา คุณสุนันท์นะครับป้าดาว พร้อมไปด้วยสาธินีนะครับ คุณพรทิพย์บอกว่าแม่อ้อกับน้องริวมาค่ะแม่อ้อมาถึงงานแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงแกครับ แกอยู่ในงานแล้วสบายใจได้มาครับ แม่ต้อย คุณเล็กคุณสมรนะคุณเอย่านะครับ คุณ ธนัฐถานะครับนิรันดร์ณัฐวิภานะครับอุไรวัน ชนัดดานี่นะฮะดูนะฮะ เดี๋ยวรอชมนะฮะเดี๋ยวรอชมรูปจาก ตากล้องนะฮะ อย่าให้ตากล้องเรากำลังเข้าไปเลยครับเข้าไปข้างๆก็ได้ โอ้โหตอนนี้เราตากล้องเราไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าเข้าไปนี่คือ เดี๋ยวคงจะโดนเอ็ดแน่นอนนะครับคุณเคโรเคโลครับ พาแล้วค่ะคุณบ๊อบบี้นะครับ นี่เป็นไงฮะ เท้าโอ้โห มีการแบบ นี่มีการดูชั้นเชิงกันอย่างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราฟัง <laughs> มีหน้าจอตะโกนมาว่าถ่ายอะไรถ่ายรูปสิครับ ถามได้ นี่ คุณมาลีสวัสดีครับ เดี๋ยวเรารอรูปชมรูปสวยๆนะครับ ในการถ่าย pre คอนเสิร์ตครับ ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตใช่ไหม ก็ต้องเรียกว่า pre คอนเสิร์ตใช่ครับถ่าย pre คอนเสิร์ตครับ หน้าจอกรุณาพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับถ่าย pre คอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มไงก็ต้องถ่าย pre คอนเสิร์ต เนาะ นะครับรอสักครู่นะฮะ <laughs> คุณอรัญญนีบอกว่าได้แต่อมยิ้มนะครับ สวัสดีคุณวรานะครับคนพัฒทิน <laughs> ผมฝาก ผมปล่อยเสียงหน้าจอให้ทุกคนได้ยินดีกว่าบรรยากาศภายในเนาะ
เรียกเขินเองอ่ะ เอาไว้ ไม่ได้ถ่าย